วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง จังหวัดแพร่ ได้จัดงานประเพณีตานสลากข้าวหม้อ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระอุโบสถ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ในรูปแบบของออนไซต์และออนไลน์ ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสด ผ่านช่องทางเพจ Facebook และช่อง YouTube วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ประเพณีตานสลากข้าวหม้อมีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวที่เป็นแห่งแรกในประเทศไทยและแห่งแรกในโลก เป็นประเพณีหนึ่งเดียวที่พระภิกษุสงฆ์ภายในชุมชนมาร่วมงานด้วยความสมัครใจ ไม่มีการนิมนต์ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในวันเดือนดับ คือวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าใต้ เดือนสิบเอ็ดเหนือของทุกปี วัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีโบราณท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชน การตานสลากข้าวหม้อคือการใช้หม้อดินเป็นภาชนะบรรจุด้วยเครื่องไทยธรรม ประกอบด้วยพริก ข้าวสาร เกลือ หอม เมี่ยง หมาก ไม้ขีดไฟ อาหารคาว อาหารหวาน ผลไม้ เป็นต้น ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญไว้ในภายภาคหน้า หลังจากละโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยก่อน เมื่อเสร็จงานจะได้นำหม้อดินมาใส่น้ำอุปโภคบริโภค และสิ่งของอื่นๆ สิ่งสำคัญคือเพื่อสร้างความปรองดองในครอบครัวและสังคม หม้อดินยังเป็นปริศนาธรรมให้คนรู้จักการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ชีวิตก็เหมือนหม้อดินที่แตกสลายง่าย ต้องประคับประคองชีวิตให้ดี พุทธศาสนิกชนที่ไม่สะดวกในการเดินทางมาร่วมในงานประเพณีดังกล่าว สามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีเลขที่ ห้า หนึ่ง แปด สอง ห้า ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ ชื่อบัญชี วัดพระธาตุช่อแฮ วงเล็บกองทุน สลากข้าวหม้อ สลากก๋วย
พี่น้องวงวานเจิญตันมาแอว
จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานประเพณีตานสลากข้าวหม้อ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง จังหวัดแพร่